คุณเป็นใครครับเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ย
แล้ว
คุณเป็นใครครับเนี่ย
เป็นลูกพี่ของพี่ทวนกับพี่ฟ้า
อ๋อเป็นลูกพี่เลยเหรอ อ้าวแล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ราดหน้าอาหลิวนะฮะ หลิวจริยาป่ะ เปิด
เตอร์หัว
ไม่ใช่ เปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะราดหน้าบ้าบอคอแตกอะไรเปิด 24 ชั่วโมงอ่ะไปดูกันครับ
เขาบอกว่าราดหน้าหลิวอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
นี่ฮะอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
เปิดให้นี่ เขาบอกว่า
จริงเปล่า
เนี่ยไปดูดิออเดอร์เขา
อ่ะไปครับ ผัดซีอิ้วหมูเส้นใหญ่เมนูจัดหนักนะฮะราดหน้าหมูหมักอาหลิว
วันนี้
ไป นี่ฮะเปิด 24 ชั่วโมงนะฮะบรรยากาศในร้าน นี่ฮะ โอ้นี่เมนูทานเล่นนะครับ อ่ะไปดูครับมีห้องแอร์ด้วยเหรอ มีห้องแอร์ด้วยนะจ๊ะ
นี่
อะไร
เขาบอกว่าฮอตโปรโมชั่นผัดไทยกุ้งสด
มันคืออะไร โอ้โห
นี่เมนู
เลขสวยด้วย99
อ่ะเขาบอกจดออเดอร์มา
อ่ะจัดไป
วันนี้แม่ค้าบอกไม่เข้ากล้องนะ
นี่ฮะ ฮอตโปรโมชั่นนะฮะผัดไทยกึ่งสด
ฟังก่อนนะเขาบอกว่านี่
99 บาท
เขาบอกว่าราดหน้าวันนี้ราดหน้าคณะฮ่องกงเส้นใหญ่เส้นหมี่มีกรอบเหลืองมีกรอบขาวสปาเกตตี้เส้นดำก็มีเป็นเกาเหลาก็มี
เนอะว้าว ว้าว
ราดหน้าห่อไข่
เฮ้ย
ผัดซีอิ๊ว
เฮ้ย
เมนูผัดก็จะเป็นหมี่ผัดกระเฉดกุ้งสดรวมในทะเลได้หมด
เหรอ
เมนูข้าวมีทุกอย่าง อาหารทานเล่นหมูสะเต๊ะลูกชิ้นปอเปี๊ยะกุ้งแฮเกินทอดมันกุ้งมันมีหมดเลย
โอ้มันเด็ดตรงนี้นี่เองอ่ะ
เอาอะไรคะพ่อ
โอ้เมนูเยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้แม่จัดเต็มนะ
เกือบ50เกือบ100เมนูอ่ะที่ดูครับ
แม่ขออันนี้เลย
ดูราคาเลยพี่ฟ้า
ถ้าเส้นใหญ่ราดหน้าหมู60
ธรรมดา
บาท
อืม
กุ้ง80 หมึก80 ทะเล80รวมมิตร90แต่ถ้าเป็นราดหน้าห่อไข่ก็จะเป็นหมู70กุ้ง85หมึก85รวมมิตร 95แล้วก็ผัดซีอิ๊วนี่ถ้าเป็นหมู 60รวมมิตรทะเล 90เหมือนกันหมด
อ่า อ่า อ๋อ อืม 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 นี่ฮะเขาขายกันแบบนี้เลยราคาก็ถือว่า
เอาอะไร นี่เขามีสปาเกตตี้เส้นดำเลยนะ
อยู่ในเกณฑ์ที่
โอเคนะ
ใช้ได้เลยอยู่ใช้ได้เลย
เอาอะไรมั้งครับสั่งเลยครับ
นะ อ่ะ
โอเคครับ
บาย ลุย
เอาอะไรพ่อเอาอะไรบ้างคะ
พี่ฟ้า
นะ
เขาบอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในร้านใช่ไหม ร้านมีอะไร ไม่ใช่เหรอ
สัตว์ป่า
โอ้โหไหนลองคำรามดิคำรามแบบเสือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่แป๊บนึง
เห็นดิ
ดูดิครับนี่มันคืออะไรฮะ คุณแม่
ราดหน้าหมี่กรอบ
ใหญ่โตมโหฬารมากโอ้โห ตายตายตายอันนี้คือราดหน้าหมี่กรอบนะจ๊ะ
มาแล้ว
ดูชามดิครับ
อันนี้
แม่เจ้าโอ
อะไรเอ่ยเส้นห้มี่ของฟ้า
ย ตาย เรามาเจอของจริงของเด็ดแล้วครับวันนี้ดูจานเลยครับ โอ้
ดูกุ้งนะนี่ดูปลาหมึก
เนี่ยฮะ 90 บาทนะครับเนี่ยล้นๆเลยครับ
นี่ อันนี้คือเส้นอยู่ในนี้นี่คือปลาหมึกนะดูดิ
ดูเลยครับ ดูเลนกล้องเราดิ
ไม่พอ
ไม่พอ
มาดูกุ้ง
เต็มนะฮะเต็มเลนกล้องเลยอ่ะดูกุ้งนะตัวใหญ่มาก
ดูกุ้ง นี่หมูอันนี้
หมูอันนี้คุณแม่สั่งอะไร
90 บาท
90 บาท
ตอนแรกสั่งสปาเกตตี้ดำเขาบอกว่าหมด
โอ้โห ดูท่านผู้ชมเอ้ย เนี่ยฮะ
ลองชิมน้ำดูสิ
อ่ะ ปริมาณถือว่าผ่านแล้วเนาะใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะเอาลองคุณภาพดูดิคุณภาพ
อันนี้คณะฮ่องกงเลยนะ นี่ดู คณะฮ่องกงแบบนั้น
ดูรสชาติที่เป็น
นี่
โอ้คณะ ได้ไงแม่ อร่อยจนแบบไม่ต้องไม่วางช้อนอ่ะงานเนี้ย
เราต้องปรุงนิดนึง เราจะดูคณะกลมกล่อมนะเข้มข้นนะ
รสชาติไง โอ้โห
ดูดิ
น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องเอ้ย
แกพริกไทยก่อน
ไป
เดี๋ยวรอยังไม่หมด
อะไรยังเอายัง
ยังไม่หมด
เนี่ยฮะมีกรอบราดหน้านะจ๊ะ ชามใหญ่ๆกันเลยนะฮะ เนี่ยถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราเอาน้ำใส่ชามเนี่ยเราลงไปเล่นได้เลย เล่นน้ำในนี่ได้เลยอ่ะมันใหญ่อ่ะ
ทำไมไก่กรอบเนี่ย
อะไรร้อน
เนี่ย คลายร้อนอ่ะหน้าร้อนอ่ะ
เอาเหรอ
ไปแล้ว
ได้เหรอครับ
ได้สิ มันใหญ่เห็นไหมดูดิ
เคยไปโรงพยาบาลหรืออะไรไหม
ยังไง
นี่รวมมิตรค่ะ
โอ้
อุ้ยน่ากินผัดซีอิ๊วมีกรอบพ่อไหม
นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ยตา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 ยมากันอย่างนี้เลยเนาะดูดิท่านผู้ชมเอ้ย
น่ากินอ่ะกินอาสั่งเลยนะ
เอ้ยเอา
ขอชิมหน่อยได้ป่ะ
อย่างนี้อดใจไม่อยู่
ปอเปี๊ยะกับทอดมันกุ้งยังทำไม่ได้ค่ะมันยังแข็ง
มีอะไรได้บ้างคะ
อะไรมาเสริม
หมูสะเต๊ะทอด
ปรุงแต่ปรุงมันนะ
นะ
เพราะคนเรา
ดูเลยครับโอ้ยหอมมากเลยอ่ะหอมกลิ่นกระทะเนาะ
กินคั่ว
กลิ่นคั่วกระทะ
เขาบอกว่ากินผัดซีอิ๊วอะต้องใส่แบบว่าพริกไทยเยอะ
โอ้พอจ้ะพอ นี่ฮะ
ๆปรุง
เอาพริกมาใส่ให้หน่อย
แน่ใจนะเฮียปรุง
ใหญ่โตมโหฬารมากฮะอันนี้ชามนี้90 บาทนะจ๊ะเนี่ย โหคุณภาพ
ปล่อยมือปล่อยค่ะ
เกินราคาครับผม นี่ฮะมีปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยนะฮะกุ้งหนึ่งตัวกุ้งแม่น้ำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดีกว่า
แล้วก็มีหมู ตอนแรกลังเลใจว่าจะกินผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ เอาไปมาอ่ะตกลงปรงใจที่หมี่กรอบนะจ๊ะ เห็น ลูกพี่อาร์มก็กินหมี่กรอบก็เลยอยากกินด้วย พอแล้วพี่ฟ้าน้ำส้ม เอาคนฮะ
อ่ะแล้วทุกวันนี้ไม่ใช่คนเหรอ
คนจากคนมนุษย์ มนุษย์ จากมนุษย์
โอ้ดูหมูเขาชิ้นดิ
ใหญ่มาก โอ้โห
อุ้ยอามน่ากินอันเนี้ย
ใจเย็นโอ้โหอดใจไม่อยู่แล้ว
นัว
ยอด ดู ราดหน้าทะเลนะฮะเนี่ยเส้นหมี่เหรอ
ใช่
โอ้ดูคุณแม่ปรุง โอ้ย พริกเขาหมดถ้วยป่ะเนี่ย
อืม โหมันยังไม่เผ็ดเพราะถ้วยมันใหญ่พี่ทวน
อัดเข้าไป
อืมเพราะอย่างนี้
อัดเข้าไป ไอ้ลูกพี่ไม่ปรุงเหรอลูกพี่
ไม่กลัว
ไม่ปรุงเลยเหรอ
ตุยตีถามช่วยครูทวนย้ายของบ้างเป็นไงบ้างครับ หนักครับ
<laughs> หนักครับต้องการกำลังเสริมครับน้องตีครับมาด่วนเลยครับ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
คุณแม่เอา
อืม
เน้นๆให้กับท่านผู้ชมดูหน่อยครับ นี่ฮะเส้นเน้นๆโอ้โห บับเข้าให้ฮะโอ้ย คุณแม่เอ้ยกินไม่เกรงใจท่านผู้ชมเลยครับ
สุดๆอันนี้อร่อยสุด
ยอด พี่อาร์ม
ครับ
เอาเข้าปากเน้นๆอ่ะ ดูลูกพี่ผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับ เบอร์อะไรนะที่ใส่ที่ ทีมอ่ะ 27มาไม่ใช่เบอร์อะไรไม่ใช่เบอร์นั้น
260ครับ อ๋อ
เบอร์เสื้อที่ใส่อ่ะ
27ครับ
27นะฮะนี่ฮะ กิติพันธ์ใจงามนะฮะทีมกาญจนพัฒน์ FC
อืมอร่อย
บัฟเขาให้โอ้โห สุดยอด คุณแม่ปลาหมึกปลาหมึก
อืม
ปลาหมึกปลาหมึก
นี่
ชิ้นใหญ่มาก
อืมตักไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้โหดูดิ ปลาหมึกฮะปลาหมึก
ปลาหมึกนะ นี่
โอ้โหเนี่ยฮะ ราดหน้าอาหลิวนะฮะมาทานกันได้มันอยู่ตรงเส้นไหนนะเส้นบรมปะ ก่อนที่จะถึง ตั้งหัวเสงอยู่ขวามือนะฮะลงสะพานอยู่ขวามือ เขาขายกัน24 ชั่วโมงเลยนะจ๊ะอ้าวมาลองทานกันได้
อืมอร่อยอันนี้ติดใจเลย
นะกินกุ้งให้ท่านผู้ชมดูดิกุ้ง
โคตรนัวเลยอ่ะ
กุ้งนะฮะ
กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน
ไม่ใช่
เนี่ยทวน
อัดเข้าไป อัดเข้าไปไม่ต้องรอฮะ
พี่ทวน
เด็ด
นี่อาม เดี๋ยว
กุ้งหวานมาก
อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มีผัดกระเฉดยังไม่เคยกินเลยนะ
ยอดมาก
ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกครับ ปลาหมึกฮะปลาหมึก
อืม อืมเป็นไงล่ะ
ทานได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ไปแล้วจ้า
ค่ะมาแล้ว
มาดูผลการปะทะครับ ข้าศึกตายหมด
อืม
นะฮะ แต่ฝ่ายเรา ขวัญและกำลังใจดีเยี่ยม <laughs> โอเค ไปแล้วครับ
คือคุณไม่มาคุณจะมาเอาตังค์มันไม่ได้เขาบอกว่าขาดได้
สุดยอด